สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ FIFA Coin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกับช่วง Black Friday ซื้อ เอฟ ซี Coin ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ ทูบ สามหกศูนย์ ได้เลย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง What the Fuck กับ FC 24 ใน part สุดท้ายของวาราสโกกับนอริชซิตี้ครับ ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าเราเนี่ยกำลังเข้าใกล้แชมป์แบบเต็มสูบเลยนะสำหรับนอริชซิตี้ในปีนี้มาดีโคตรๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับนอริชอันดับที่หนึ่งนะครับผมเก็บ แปดสิบห้า แต้มนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแมนซิตี้ชนะวูฟได้นะครับผมและเราก็ดันชนะคริสตัลพาเลซได้ในเกมถัดไป เราก็แชมป์ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามเกมถัดไปกับคริสตัลพาเลซอันดับ สิบเก้า ถ้าเราชนะครับ เราจะแชมป์ทันทีเลยนะฮะ เอาเลยครับผม ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่บอกได้เลยว่าทำให้เรานะครับผมสร้างประวัติศาสตร์ใหม่กับนอริชซิตี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับพรีเมียร์ลีกกิจที่เรากำลังลุ้นอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งรายการคือ เอฟ เอ ครับเป็นได้ของเชลซีกับนอริชนะครับผมชิงกันในรอบชิงชนะเลิศเอาละครับเดี๋ยวเราเดินหน้าแบบรวดเร็วครับไปเจอกับคริสตัลพาเลซอันดับ สิบเก้า ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมดูซิว่านอริชจะสามารถปิดแชมป์ได้ในนัดนี้หรือเปล่าครับทุกคนจัดไปฮะเอาละครับผมนักเตะของเราวันนี้เนี่ยความฟิตค่อนข้างต่ำครับและเราจะไม่ฝืนใช้นะครับผมเนื่องจาก เราต้องเก็บนักเตะนะครับผมไว้ ในนัดชิง เอฟ เอ ครับด้วยนะครับผมถ้าเจ็บขึ้นมาเนี่ยบันเทิงเริงไส้แน่นอนแน่นอนว่าถึงแม้เรากำลังจะได้รับแชมป์นะเพราะว่าคะแนนค่อนข้างที่จะขาดนะครับแต่ว่า เราก็ไม่ประมาทครับกับคริสตัลพาเลซที่เขากำลังดิ้นรนตกชั้นนะทุกคนอะไรครับผมจะปิดแชมป์ได้ภายในนัดนี้หรือเปล่าครับนอริชซิตี้ เอาจริงๆเพียงแค่เสมอเนี่ยก็มีโอกาสจะได้แชมป์สูงมากๆครับทุกคนอะไรครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนครับ ว่าที่แชมป์ครับเขี่ยเริ่มต้นครับที่บ้านของคริสตัลพาเลซครับนัดนี้ก็เพียงแค่เสมอนะทุกคนนะ ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ครับในเกมนี้แล้วมงคือไม่ได้พาติโน พาติโนฝากมา แล้วลาเซนเห็นขวาเติมไปแล้วที่เดรามี่ครับ เดรามี่จี้จี้เข้าด้านในแล้วหักเข้ามาสวยที่พาติโน่แล้วเข้าซ้ายจังหวะนี้หยอดไปเสาโซ่โอ้โหยังเซฟได้ที่จอห์นโซนเนี่ยเล่นสั้นๆครับจังหวะนี้ลาเซนโอ้โหบีบมาเร็วมากๆครับคาลูลูอีเลี้ยงออกไปด้านข้างเองโบอีไปสุดเส้นหลังและหยอดเข้ามาจังหวะนี้มงเช็ดออกมาได้ครับ และเคลียร์ทิ้งมาเลยครับอีเซ่โอ้โห โกเมสฝากมาและจังหวะนี้หมุนหนีแล้วโกเมสเติมมาสวยมากๆโกเมสแล้วโกเมสย้อนกลับมากดซ้ายเรียบร้อยไปแล้วซ้ำจังหวะนี้โอ้โห จอห์นสโตนยังเซฟไม่หยุดครับสองครั้งสองครา พาเลตไปเองดื้อๆแล้วตัดได้แล้วเนี่ยพาเลตเสียบอลกลางทางบ่อยมากและจังหวะนี้ฉีกออกมาด้านข้างแล้วย้อนกลับมา พาติโน่ยิงติดบล็อกแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยสักทีโอ้โห ประตูแรกครับที่รอคอยหลังจากบุกมาราวๆสี่สิบนาทีทุกคนโอ้โหคริสตัลพาเลซนี่คือเขาไม่สู้เลยนะจริงๆครับเกมนี้คือมอบเลย พาติโน่ยิงลูกนี้เนี่ยไม่ได้แรงครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยแหม่ยังเชิงยังดีทางด้านของโรดิโกโกเมสครับไปบังคาลูลูมาได้โอ้โหแล้วโดนเตะขาฟรีด้วยแต่ว่าพี่แกเนี่ยฝืนก็ถือว่าทำได้ดีครับและก็ได้ยิงด้วย แล้วลูกุเร่เช้าพาริตาโน่โอ้โหพาติโน่เอาเรื่องแล้วพาติโน่หลุดขึ้นมาไม่น่ารอดแล้วโอ้โหยิงไม่ดีโบอีไปเองจังหวะนี้กดขวาซาชาโบอีแล้วโหเสาเอาไปกินโอ้พยายามลองยิงไกลอยู่หลายครั้งมากๆครับ แล้วจังหวะนี้ครับปั๊มมาได้สวยครับเอ้าเฮ้ย รูสเตอร์ ฟาวลูกนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โดนบอลนะน่ะโอ้บอลเต็มเต็มโอ้โหเต็มกว่านี้ก็ไม่มีแล้วโอ้แล้วโดนจุดโทษแบบงงงโอ้โหโดนวางยาปะเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยอะไรครับเนี่ยงงจัดโอ้ลูกนี้ฟาวแบบน่าเกลียดมากแล้วอีเซ่เข้ามายิงเรียบร้อยครับพุ่งไปผิดทางครับสำหรับทางด้านของคอสตาโอ้แต่ว่านอริส โอ้ลูกนี้เสียจุดโทษแบบไม่น่าเสียครับทุกคน โอ้แล้วเป็นจุดโทษแบบง่ายมากๆครับทุกคนนะไม่มีการ recheck หรืออะไรเลยครับแล้วก็เรียบร้อยอะ โอ้โดนตีไข่แตกและเสมอหนึ่งหนึ่งอย่างนี้โอ้โห อะไรครับผมคริสตัลพาเลซเขาน่าจะฮึกเหิมขึ้นแล้วเล่นในบ้านและตีเสมอมาได้อีเซ่ อีเซ่อีเซ่สุดเส้นหลังแล้วไม่ผ่านโบอี้โบอี้หนีมาได้สวยครับโบอี้วันนี้ถือว่าเรี่ยวแรงดีมากโบอี้ฝากต่อมาที่เดรามี่ มีฝากมาจังหวะนี้แล้วรูสเตอร์กระชากหนีได้ไหมรูสเตอร์เร็วกว่าแล้วดูความเร็วรูสเตอร์จังหวะนี้รูสเตอร์แก้ตัวได้สำเร็จครับโอ้โห เป็นคนทำเสียจุดโทษและก็สามารถที่จะยิง พลิกแซงขึ้นมาได้ สองหนึ่งดูว่าความเร็ววัดกับกองหลังคริสตัลพาเลซเลยฮะเพราะว่าลงมาใหม่แรงยังดีอยู่ครับ เนี่ยครับคือไปดื้อๆอย่างนี้แหละฮะเพราะว่ากองหลังเขาตามไม่ทันครับแล้วก็เข้าเท้าซ้ายเข้าถนัดครับเอี้ยวยิงแบบสวยงาม อย่างที่บอกไปครับ คือนอริชจริงๆแล้วมีโอกาสเยอะแล้ววันนี้แต่ว่าแหมมันไม่คมเองนะสุดท้ายเนี่ยก็ถ้าเกิดจะเอาจริงๆก็สามารถทำได้ทุกคน แล้วอูริเบครับเอาอูริเบไปแย่งมาได้สวยมากอูริเบแล้วอูริเบหลุดขึ้นมาจังหวะนี้จะทำเองหรือจะส่งอูริเบหลุดขึ้นมาอูริเบทำเองเรียบร้อยไปโอ้โหยิงอย่างเบาโอ้โหรูสเตอร์ก็อยู่ด้านขวาแล้วอูริเบเลือกยิงเองฮะ โดอานเข้ามาแล้วโดอานหยอดเข้ามาเสาสองอะไรหน้ามงที่ออกมาเอาไม่ได้มาที่ดูกูเร่สวยๆจังหวะนี้แล้วกดขวาเซฟได้ที่คอสตาอ้าวเฮ้ย มึงบ้าไหมเนี่ยผู้ตัดสินสองจุดโทษเลยเหรอ เฮ้ยมึงวางยาปะเนี่ย
Card, just a warning and a fair few protestations.
ก็ โอเคแหละมันอาจจะดูเข้าชาร์จแต่คือมันเป็นจังหวะต่อเนื่องไปแล้วคือคุณได้ซัดไปแล้วอะ โอ้โหนอริชกูถามจริง และจังหวะนี้อีเซวิ่งเข้ามาซัดแล้วโอ้โหสองสอง โอ้ยมันวางยาปะเนี่ย โอ้เกมนี้คือนอริชก็มาแบบไม่ได้กระปี้กระเป๋าอยู่แล้วคนเหนื่อยๆนะเพราะว่า ก็ไม่ได้เน้นมากแต่ว่า สองลูกที่โดนจุดโทษนี่คือทุเรศเหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงโอ้โห นอริชครับครับเฮือกสุดท้ายครับไม่ทันเลยครับผมจบเรียบร้อยครับ นอริชซิตี้ก็เสมอกับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อสองครับทุกคนในเกมนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าคะแนน real time เนี่ยเป็นอย่างไรทุกคนนะต้องไปลุ้นกันนะครับ โอ้แต่จริงๆควรจะเป็นสามแต้มของเรามากครับทุกคนนี่คือโดนสองจุดโทษแบบ อะไรครับตารางคะแนนตอนนี้โอ้โหสามแต้มนะครับผมระหว่างแมนซิตี้กับเรานะซึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่า สดใสมากๆและตอนนี้ถึงแม้เราจะโดนแบบแปลกๆมาในเกมที่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราห่างสามแต้มและเราลูกได้เสียมากกว่าแมนซิตี้อยู่ราวๆห้าลูกครับนั่นหมายความว่าถ้าเกมหน้าเนี่ยนอริชต้องแพ้เยอะๆครับทุกคนและแมนซิตี้ต้องยิงเยอะๆเข้าไว้ครับถึงจะสามารถแซงเป็นแชมป์ได้ทุกคนโอกาสเราเนี่ยสูงมากนะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะผมว่าโอกาสเราเป็นแชมป์สูงมาก ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนคริสตัลพาเลซครับ เป็นยังไงบ้างเนี่ยเกมที่แล้วเขาสามารถชนะเราได้นี่ไงผมว่าแล้วเกมที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาแพ้เรานะ เขาจะมีสามสิบสามแต้มเขาจะอยู่อันดับสิบเก้าเหมือนเดิมครับทุกคนเกมสุดท้ายเนี่ยคริสตัลพาเลซกลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะ comeback กลับมานะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าชนะฟูลแลมได้แล้วเซาแธมป์ตันดันแพ้เกมสุดท้ายเนี่ย พลิกกันเลยนะโอ้ดูว่าเกมเนี้ยมันมีนอกมีในแน่นอนครับกับคริสตัลพาเลซนะ <laughs> ผมว่าแล้วมีโอกาสแปลกๆเหมือนกันแต่เอาละมันผ่านไปแล้วทุกคน ก็กลายเป็นว่านัดสุดท้ายครับคือนัดที่ ตัดสินแชมป์เลยนะครับผมถ้าเราเพียงแค่เสมอเราก็ได้แชมป์เลยครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าในส่วนของดาวซันโวเนี่ยเรามีลุ้นไหม และผมควรจะต้อง ปั้นนักเตะคนไหนหรือเปล่าครับดาวซันโวตอนนี้นะครับผมฮาแลนด์สิบเก้าประตูลาเซ่นสิบเจ็ดหรอมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์แซงถ้าลาเซ่นยิงสองประตูในเกมสุดท้ายหรือสามประตูนะครับแต่ก็ยากนะจริงๆส่วนของแอสซิสต์นะครับผมโอ้โหลาเซ่นอันดับที่หนึ่งนะสิบห้าแอสซิสต์โอ้โหอันนี้ไม่ต้องเสิร์ฟแล้วมันเก่งอยู่แล้วทุกคนโอ้โหเอาเรื่องมากอะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเกมสุดท้ายนะเล่นนอกบ้านครับทุกคนเราจะได้รับแชมป์นอกบ้านหรือเปล่าในเกมนี้ต้องมาลุ้นครับแต่ว่าโอกาสเราสูงมากกับแอสตันวิลล่าครับ ก่อนจะไปเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยขอดูก่อนว่าแอสตันวิลล่าเขามีลุ้นอันดับที่สี่ไหมไม่มีแล้วนะแสดงว่าชนะแพ้ เขาก็จะได้อยู่ห้า หก เจ็ดแน่นอนครับทุกคนฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเกมนี้แอสตันวิลล่าอาจจะไม่ตึงกับเราสักเท่าไหร่นะ เอาละครับผมเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ และจะเป็นเกมสุดท้ายของวาลาสโกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับนอริชซิตี้ครับ แน่นอนว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่นอริช สร้างประวัติศาสตร์ทีมครับโดยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเกมนี้ต้องได้รับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคน และเกมจะเริ่มต้นที่วิลล่าพาร์คครับจากผู้มาเยือนครับอะไรครับผมเกมนี้ เกมสุดท้ายของลีกครับทุกคน ฮาวุเบลิสครับคืนมา เฟเดด้าฝากมาไมนูครับ ไมนูข้ามฟากไปด้านซ้ายแล้ววันนี้มาที่เดลามี่ฝากตามช่องมาสวยๆโคสิตหมุนเข้ามาโคสิตมาจังหวะนี้ย้อนกลับมาแล้วเปสวนโอ้โหสวยงาม เรียบร้อยกับดอริสครับโอ้มาแบบดุดันครับ อย่างไรก็ตามต้องการปิดประตูไม่ให้แมนซิตี้มีโอกาสครับที่จะแซงเราครับแล้วสามารถที่จะปิดได้เร็วครับทุกคน หนึ่งศูนย์ ก่อนเลยครับ โอ้แล้วยิงดีด้วยครับ ต่อบอลไม่กี่ครั้งทุกคนถึงหน้าประตูแล้วลูกนี้ยิงย้อนครับเอมี่มาร์ติเนสครับเรียบร้อยเลย แล้วจะกระชากหนีวานเฟสได้ได้ยากนิดนึงครับแล้วแก้มาแล้วดูครับโอ้โหราฟินยาหมุนหนีมาแล้วเก่ามากราฟินยาม้วนเข้าด้านในมาจังหวะนี้แตะมาราฟินยาฝากต่อมาสวยบาตูริน่าเห็นช่องโคสิตหักมาแล้วซ้ายมาสวยที่เดลามี่กดซ้ายจังหวะนี้มันฝืนยิงไปหน่อยครับติดบล็อก แล้วปาดแก้มาสวยครับราฟินยา ราฟินยาดึงเข้าด้านในราฟินยาเห็นราเส้นขอช่องนี้แล้วหลุดมาแล้วราเส้น เรียบร้อยครับโอ้โหไม่น่าพลาดเลยครับผมจังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับลาเส้นปีนี้ คมกริบครับโอ้ถือว่าตามทางด้านของฮาแลนด์เนี่ยอยู่หนึ่งประตูนะถ้ายิงอีกหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะ ตีขึ้นไปเท่ากับฮาแลนด์เลยนะครับเอาเลยครับโอกาสของลาเส้น เป็นท็อปดาวซันโวร่วมครับมีโอกาสแล้วครับ อีกหนึ่งประตูเท่านั้นและเพื่อนต้อง เรียกว่าใส่พานให้เยอะๆทุกคน คาบาวจังหวะนี้ครับเดี๋ยวจิ้มไปได้ครับแล้วฝากกลับมาที่จอนโต้ฝากเข้ามาตรงกลางและจังหวะนี้ไมนูไมนูปั๊มโอ้โหไมนูเอาเรื่องแล้วฝากมาด้านขวาครับโอ้เกมเร่งมากด้านของราฟินยาหมุนก็ด้านในฝากต่อตามช่องมาที่ลาเส้นจับหนึ่งแล้วลาเส้นหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ซอยเท้าแล้วกดขวาโอ้ลูกนี้ไม่ดียิงไม่ดีจริงๆเรามีเพื่อนอยู่ข้างในแต่ว่า อยากจะลองลุ้นเองครับเพราะว่า ยังตามอยู่หนึ่งประตูครับสำหรับดาวซันโว เอาเลยครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงของแอสตันวิลล่าได้บุกบ้างเลยครับเปิดครอสเข้ามาจังหวะนี้ตรงนี้อันตรายมากๆคาบาวมงตีเสมอ สองสอง โอ้โหเรียบร้อย แม่ โอ้สองนัดสุดท้ายนี่เหมือนกับว่ามีแต่ทีมอยากจะล้มเราแม่มาฟอร์มดีในครึ่งหลังทั้งคู่เลยฮะ และเขาขึ้นโหม่งดีมากครับลูกนี้โอ้โหจบเลยฮะจูริสโดน กระซวกไปอีกหนึ่งลูกเลยครับเรียบร้อยครับ และทดเวลาสุดท้ายครับโอกาสสุดท้ายของเดียบี้เลยครับ จังหวะนี้จะเล่นยังไงครับเดียบี้จะวิ่งเข้ามาซัดไม้แล้ว ยิงของแรมซี่ออกหลังไปโอ้เรียบร้อยเลยครับ แล้วมงขึ้นมาด้านหน้ามงคืนกลับมาก่อนและเรียบร้อยครับแชมป์เป็นของนอริชในซีซั่นนี้เลยครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ สามปีที่สร้างทีมกันมาสุดท้ายในแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มาจนได้แล้วทุกคน ถือว่าเป็นปีที่เรา สู้กันมาอย่างยาวนานครับจะมีภาพรับแชมป์ให้ดูหรือเปล่าอ่ะเรียบร้อยอะอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดของทีมชุดนี้นะ อาจจะไม่ได้สูงสุดแบบ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นหนึ่งถึงสิบอาจจะได้เพียงเก้าถ้าเกิดสิบเต็มเนี่ยต้องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับแต่ว่าอันนั้นมันคือฝันเกินเอื้อมไปหน่อยแต่ว่าปีนี้เราได้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนโอ้โหแล้วริบบิ้นอย่างสวยเลยนะ เอาละครับผมจะได้ของนอริชแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโอ้โหยอดเยี่ยมนะ ผมมีความรู้สึกว่าผมผูกพันกับทีมทีมนี้มากเลยนะครับนอริชชุดนี้ที่เราสร้างกันตั้งแต่วันแรกครับซีซั่นแรกเลยจนถึงซีซั่นสุดท้ายซีซั่นที่สามนะครับ ทีมของเราดำเนินมาในทางที่ถูกที่ควรนะแล้วก็นักเตะที่เข้ามาถือว่าเราปั้นกันมาอย่างปราณีตสุดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเดคลายเปอร์ที่มาจากชุดแรกๆครับรวมถึงนักเตะชุดแรกเนี่ยมีรูอิสด้วยนะครับผมแล้วก็แอนเดอร์สันนะ เสียดายที่สองคนนั้นเนี่ยถูกซื้อออกไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับทางด้านของ วาสโก้ครับก็สามารถปิดจ็อบพรีเมียร์ลีกอังกฤษจนได้ครับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแชมป์เป็นของนอริชซิตี้ครับรองแชมป์เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและก็อาร์เซนอลลิเวอร์พูลครับแมนยูอันดับที่ห้าของตารางครับอาร์เซนอลอันดับที่หกครับแล้วก็นิวคาสเซิลอันดับที่เจ็ดนั่นเองครับส่วนทีมที่ตกชั้นนะปีนี้เป็นเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมและก็เบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับผมเชลซีอยู่แชมเปี้ยนชิพและไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะได้เลื่อนชั้นหรือเปล่านะโอ้โหทรงไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดเชลซีไม่ได้เลื่อนชั้นเป็นปีที่สองผมว่าโอ้โหทีมกำไรขาดทุนแตกลุ้นนะครับว่าเชลซีจะได้ขึ้นชั้นหรือเปล่าเพราะว่าบอร์นมัธเนี่ยได้แน่นอนไบรตันก็มาแน่นอนส่วนเชลซีลูตันโคเวนทรีแล้วก็วัตฟอร์ดต้องไปเพย์ออฟกันซึ่งเกมเพย์ออฟเนี่ยแม่งอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นเกมน็อกเอาท์ใช่ไหมโอ้โห ในวัยสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองและตอนนี้สามสิบสองเรียบร้อยเขาลงในพรีเมียร์ลีกสามสิบหกนัดนะพรีเมียร์ลีกมีสามสิบแปดแม่งพลาดสองเกมทุกคน เจ็ดจุดหนึ่งแปด เรตติ้งคือคนที่มาสร้าง ให้เราเนี่ยมีความเสถียรแดนกลางมากขึ้นนะส่วนคอต้าลงน้อยกว่าโคสิสองเกมนะครับผมเขาก็เป็นหนึ่งคนที่เรียกว่ายังไงอะสร้าง shot stopper ที่โหดมากหลายๆ ครั้งทำให้ทีมของเราเนี่ยยังสามารถยืนอยู่ระดับสูงได้ครับกอนซาเลสตอนแรกกอนซาเลสเหมือนจะโดนขายครับแต่สุดท้ายก็อยู่กับทีมแล้วก็เป็นตัวหลักครับเล่นเป็นอันดับที่สามของทีมนะบาตูริน่าก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็เริ่มที่จะอัปเกรดเลเวลได้เก่งขึ้นเบรดเวดนะครับผมก็เป็นกองหลังกำลังหลักของเราในปีนี้ครับราฟินญาช่วงสิบนัดแรกเนี่ยมีปัญหาจะจัดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ฟอร์มโดดเด่นมากจนเป็นตัวหลักของทีมครับลาเส้นปีนี้ยิงไปทั้งหมดสามสิบสี่ประตูทุกรายการอะไรครับผมเดินหน้าครับ และก็ล่าสุดครับ เฮ้ย Player of the Season นะ อันนี้คือ cutscene ใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะ และลาเส้น เฮ้ยโอ้โห เอาเรื่องจัด อย่างเฟี้ยวเลย โอ้โห ลาเส้น Player of the Season นะ อูเรียวลาสโก้ก็ร่วมยินดีเช่นเดียวกับแม็กควายครับ แต่ว่าสมควรได้นะ ยิงไป สามสิบสี่ ประตูรวมครับถือว่า เอาเรื่องจัดแล้วโอ้โหใส่สูทอย่างเท่อะโอ้โหเรียบร้อยครับ คนมอบให้คือเอริกคันโตนาด้วยนะโอ้อย่างเฟี้ยวเลยไปครับผมศึกสุดท้ายของวาลสโก้ครับ เอฟ เอ ครับกับเชลซีครับทุกคน press conference กันก่อนแล้วกัน เชลซีครับ ในแมตช์นี้จะมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ถึงแม้เชลซีจะตกชั้นไปครับ เป็นอะไรที่ช็อกนะครับ แต่ว่าที่ช็อกกว่าเดิมคือเชลซีสามารถเก็บนักเตะหลักๆ ไว้ได้เกือบหมดนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห ใครอะกอเรสกาเอ็นกุนคู เอนโซ เฟอร์นันเดส หลายๆคนเนี่ย บางคนนี่หนีทีมไปแล้วทุกคน แต่ว่าเขาจะสามารถที่จะรักษานักเตะชุดหลักเล่นในแชมเปี้ยนชิพไว้ได้อะถือว่าไม่ธรรมดานะ และเดี๋ยวเรานะครับผมไปลุยกับเชลซีครับในนัดนี้ครับทุกคน let's go เอฟ เอ ครับนัดชิงชนะเลิศครับ แชมป์สองสมัยติดครับนอริชซิตี้วันนี้จะลุ้น แชมป์สามสมัยติดครับทุกคนกับเชลซีครับที่ดิ้นรนนะครับจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกครับ ก็ถือว่าสองทีมนี้มี จุดมุ่งหมายคนละแบบครับแต่ว่าแน่นอนเป้าหมายคือแชมป์ทั้งคู่แน่นอน ถ้าจบให้ perfect ครับวันนี้วาลาสโกต้องเก็บแชมป์ เอฟ เอ ครับให้ได้ฮะ นอริชครับเขี่ยเริ่มแล้วครับ ป่ามาส่วนที่ไคเซโดเข้ามาที่เอนโซฟันเดสเอนโซช้าไปได้โดนจิ้มแล้วจังหวะนี้โอ้โหยังแก้ไม่ได้สวยครับไคเซโดหมุนมามาโดยเก้ แล้วมาราฟินยาหมุนกลับมาครับ มาที่บาตูริน่าครับวนเข้าด้านในบาตูริน่าส่งต่อมาที่ลาเส้นแทงเอาเป็นโคสิตครับขออภัยโคสิตวนกลับมา เจคไคลเปอร์ฝากมา โบอี้เติมขึ้นมาแล้วโบอี้เข้าขวาแล้วกดจังหวะนี้โบอี้เรียบร้อยโอ้โหทำจนได้ โอ้โบอี้ลองอยู่หลายครั้งมากในหลายแมตช์ที่ผ่านมากับการยิงไกลแล้วก็วันนี้โอ้โห ยิงเข้าจนได้ครับโอ้โหในด้านของซาชาโบอี้ครับ ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างที่โบอี้เสริมเข้ามาคือการยิงไกลแล้วลูกนี้ถือว่าเด็ดมากครับ โอ้นำเร็วอีกแล้วครับนอริชจับหนึ่งทีแล้วก็กดขวาแบบ นำเร็วทุกปีจริงๆครับทางด้านของนอริชซิตี้กับ เอฟ เอ ครับนะเป็นกันสั้นๆครับที่ เบรดเวดออกซ้ายไป เดคลายเปอร์หยอดขึ้นไปด้านหน้าให้ลาเส้นแล้วถึงด้วยลาเส้นจับลาเส้นกดซ้ายจังหวะนี้เอาบอลแฉลบเรียบร้อยสองศูนย์โอ้โห ลาเส้นครับโอ้ Player of the Year ทุกคน โอ้โหยิงเป็นเข้าจริงๆเลยโอ้นอริชวันนี้มาดุดันจริงๆครับ ถึงแม้จะคว้าแชมป์ไปแล้วก็ไม่ ไม่มีการออมมือเลยอะลูกนี้ได้โชคเล็กน้อยเพราะยิงไปฉลับกองหลังของเชลซีแล้วมันพลิก เข้าประตูไปครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกนี้ไม่โดนบล็อกนี่ก็มีโอกาสจะเสียบเสาสองเหมือนกันนะ เชลซีครับโดนไป สองศูนย์ ครับจะกลับมายังไงแล้วโดนเร็วมากๆวันนี้ แล้วเดลาเวก้าเปิดเข้ามาหยอดหยอดจังหวะนี้เสาแรกโมงแล้วเซฟเอาอีกทีนึงแล้ว รับไปได้โอ้เกือบไปเชลซีเกือบจบตั้งแต่ครึ่งแรก สามศูนย์ จบเลยนะเนี่ย โอ้โหยังมีโชคมีลาภมากพอเชลซีที่ยังไม่โดนเพิ่มครับไคเซโดฝากมากอเลสกาฝากมาด้านข้างแล้ว เดคลายเปอร์ครับหยอดขึ้นมาลาเซนครับปั๊มกับควรฟอยจังหวะนี้แล้วมาถึงกอเลสกาเข้ามาด้านในอ้อมมาจังหวะนี้รับเอาแล้วเรียบร้อยโอ้เชลซี โอ้ลูกนี้ต้องชมคนตอกส้นกลับมาหรือว่าบอลมันทะลักออกมาวะเนี่ยโอ้จากคอซ่าครับกลายเป็นลูกตีตื้นเอาแล้วเชลซีไม่ไม่จบง่ายๆครับจังหวะนี้ โอ้โหมันตอกส้นกลับมาด้วยโอ้โหถือว่า ไหวพริบโคตรเฟี้ยวใครจะต้องดูภาพช้าอีกมุมหนึ่งฮะ เนี่ยจังหวะนี้ครับทุกคนคนที่วิ่งเข้ามาตอกส้นคือเอ็นกุนคูครับดูฮะโอ้โหไม่ตอกส้นก็แต่ว่าตวัดกลับมาโอ้โหมันมีบลูทูธปะเนี่ยโอ้โหอย่างคมมันเรียบร้อยเลย อะไรครับผมแล้วเปลี่ยนสเตอร์ลิงลงมาแทนโมดริกครับ โอ้ประเด็นคือเมื่อกี้เนี่ย คลาสของเอ็นกุนคูถือว่าเฉียบมากทุกคนโอ้โหหักกลับมารู้เรื่องเลยฮะ อาแล้วเชลซีน่าจะมีพละกำลังใจชื้นมากขึ้นแล้ว แล้วเซอร์ลิงเจอกวาดไปแล้วประตูหน้าฝากต่อมาสวยๆลาเส้นจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหเชลซี ไม่มีอะไรเลยพลาดกันเองพลาดกันเองจนถึงเสียประตูเลยครับลูกนี้นอริชไม่ได้บีบอะไรเวอร์วังมากมายแต่ว่าโดนกวาดได้จากโบอี้เท่านั้นเนี่ย ไปแตะบอลยาวครับลูกนี้ คือโบอี้เนี่ยก็สกัดตามระเบียบกับที่โบอี้ทำแต่ว่าเชลซีไปแตะบอลยาวแล้ว โอ้ลูกนี้ก็จบคมอีกแล้วทางด้านของลาเส้นครับ เปิดหน้าเท้าแปรแบบหล่อแบบถือว่าสวยงามมากฮะเรียบร้อยครับโอ้เชลซี ถือว่าความไม่เด็ดขาดของเขาเนี่ยแหละหรือว่าความไม่ละเอียดอะ ต้องส่งเดรามี่ลงมาเพื่อเร่งยิงเพิ่มมาทุกคนจะได้จบแบบในเกมแบบรวดเร็วนะ เพราะเชลซีเนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ทุกคนเราต้องห้ามเสียเพิ่มครับแต่ยิงเพิ่มได้ แล้วควรฟอยโดนแยกจากเดรามี่ เดคลายเปอร์ฝากมาด้านซ้ายเดรามี่เดรามี่ติดเครื่องไปแล้วจังหวะนี้เดรามี่ไปแล้วความเร็วเดรามี่ฉีกมาแล้วฝากเข้าด้านในจังหวะนี้แล้วย้อนกลับมาประตูหน้าโอ้โหแฮตทริกของลาเส้นรู้เรื่องเลยครับโอ้โห ส่งเดลามี่ลงมาแล้วก็ชากหายแล้วทุกคนถือว่ามาแบบตรงโจทย์ตรงจุดเลยฮะ แล้วบาตูริน่าก็หักเข้ามาแบบรู้ไส้รู้พุงกันผม คือบาตูริน่าเนี่ยก็จิตสัมผัสมากๆนะเข้าหารู้ใจกับ ลาเส้นมากๆทุกคนแล้ว สี่หนึ่ง เลยฮะโอ้โหเรียบร้อยครับเกมนี้เละตุ้มเป๊ะ นอริชครับก็ถือว่าถือว่าเก่าก็ว่าได้ครับระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไม่ยอมไม่ความผิดพลาด เรียกว่าเกิดขึ้นง่ายๆทุกคนแล้วก็แก้ไขเร็วครับแล้วก็นำมาสู่ประตูขึ้นนำแบบรวดเร็วมากครับที่ สี่หนึ่ง แล้วตอนนี้แล้วเมนดี้ครับปั๊มไปที่โบอี้โบอี้ฝากมา แล้วฝากเขาด้านในมาสวยครับที่ลาเส้นจังหวะนี้หักข้อมาที่ราฟินญาราฟินญาจี้จี้เข้าด้านในราฟินญามาสวยราฟินญาซ้ายแล้วกดจังหวะนี้โอ้โห เกือบไปครับเกือบไปห้าหนึ่งยิงเอาสะใจเลย ราฟินญาครับหยอดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เดรามี่มงเอาเช็ดมาถึงได้ไคลเปอร์ยิงเอาติดคนกุมเสาแล้วจังหวะนี้ ไม่เคลียร์ทิ้งเกียร์ขว้างครับถือว่าใจแข็งว่าอูแต่เกือบไปของเดไคลเปอร์ครับเกือบได้ประตูเฟเดด้าเคาะมาโคสิตส่งต่อให้เฟเดด้ามาจังหวะนี้เฟเดด้าเข้ามาด้านในแล้วเฟเดด้าส่งต่อมาด้านขวาโอ้โหถือว่าแชร์กันดีมากและหยอดเข้าไปจังหวะนี้โฉบไม่ถึงแล้วเอาซานเชสรับหลุดโอ้โหเกือบไปแล้วสวนกลับมาเรียบร้อยแล้วแหละครับผมแชมป์เอฟเอครับของนอริชซิตี้สี่ประตูต่อหนึ่งเหนือเชลซีแบบง่ายดายฮะโอ้เป็นสามปีซ้อนครับของนอริชถือว่ายอดเยี่ยมครับใน รายการนี้ก็ยังเป็นเทพอยู่ดีนะทุกคน และแน่นอนครับวันนี้ฮะเราจะ ได้เห็นการรับแชมป์อีกหนึ่งครั้งครับโอ้สามปีซ้อนเลยนะคนชูถ้วยแชมป์เนี่ยก็จะเป็นเบรดเวททุกปีนะทุกคน โอ้แต่วันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับครับถือว่าสมราคานักเตะ เรียกว่าเป็นนักเตะระดับ Player of the Year นะอย่างทางด้านของลาเซ่นครับกดแฮตทริกไปในเกมนัดชิงถือว่าไม่ง่ายนะและทำได้สำเร็จครับนอริชที่เก็บแชมป์ไปครับทุกคนโอ้ยอดเยี่ยมจัดครับและก็เรียบร้อยครับทุกคน แชมป์เป็นของนอริชสำหรับ เอฟ เอ ครับฤดูกาลนี้ฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะโบกมือลาครับเราต้องจัดการนะครับผมทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยว่าจะเป็นสัญญาครับ ทุกอย่างจริงๆครับเพื่อให้ทีมเนี่ยดำเนินต่อไปได้ถึงแม้ถ้าจะขายนักเตะฤดูกาลหน้าโดยที่เราไม่ได้คุมแล้วก็หวังว่าทีมจะได้เงินก้อนใหญ่สำหรับนักเตะนะครับ ที่เราปลูกปั้นมาก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ เดี๋ยวก่อนจะไปก็จะเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเด็กดาวรุ่งอะคาเดมี่ต่างๆนานาครับทุกคนและทุกคนจำได้ไหมนักเตะแรกๆที่เราดึงเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเดคลายเปอร์ตอนแรก status ไม่ได้ดีขนาดนี้ครับตอนนี้เขาเก่งกาจมากๆทุกคนเราปลูกปั้นมาดีมากครับเปโดเดราเวก้าก็อีกหนึ่งคนที่เราปลูกปั้นมาอย่างโคตรดีและตอนนั้นเน่ยเป็นนักเตะที่แพงมากๆนะสำหรับปีกซ้ายที่เราเซ็นเข้ามา ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับผมก็คือเดรามี่นะคนนี้อาจจะเหมือนเป็นกึ่ง rotation นะครับแต่ผมรู้สึกว่า status ของเขาสามารถไปได้ไกลกว่าระดับ rotation แล้วนะผมว่าเขาสามารถไปยืนอยู่ในนักเตะตัวจริงให้กับทีมที่ใหญ่กว่า นอริชได้นะครับผมสบายเลยนะครับด้วยความเร็วความสามารถของเขาทำได้ดี แต่อยู่ที่ว่าเขาจะอยู่ต่อหรือเปล่าในซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมชอบมากๆ คือบาตินบาตูริน่านะ กองกลางจากโครเอเชียนะครับวัย ยี่สิบสาม ปียังพัฒนาได้อีกเยอะครับทุกคน แน่นอนว่าน้องเก่งแน่ๆครับในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความภาคภูมิใจที่เราเซ็นเขาเข้ามานะ อะไรครับผมนอริชซิตี้จะจบลงตรงนี้นะครับผมสำหรับซีซั่นที่สามนะครับซีซั่นต่อไปจะเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ของซีซั่นวาลาสโกนะครับกับทีมทีมอื่น ใครอยากจะเห็นวาลาสโกไปคุมทีมไหนอย่าลืมคอมเมนต์และติดตามกันใน part ต่อไป วันนี้นะครับผมกับวาลาสโกต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับวาลาสโกและเดี๋ยวมาต่อกันในซีซั่นถัดไป และก็ซีรีส์อื่นๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าทุกคนบ๊ายบายครับผม